ขวามือไปจะเป็นสี่แยก ไฟแดงศาลากลางจังหวัดแล้วก็ตรงไปก็จะเป็นอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางแล้วก็ตรงไปนู่นก็จะเป็นอำเภอปราสาทนะคะ ทางปราสาทวันนี้มืดครึ้มเลยมีฝนตกหนักแน่นอนนะคะ ขับรถด้วยความระมัดระวังค่ะทุกๆเส้นทางนะคะ ค่ะทุกท่านนะคะมาชมบรรยากาศในช่วงฝนตกหนักในช่วงนี้นะคะของพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ วันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีโดยประมาณนะคะ นี่คือพื้นที่สี่แยกไฟแดง ตรงวัดหนองบัวจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะเดินทาง ไปที่โรบินสันไลฟ์สไตล์สุรินทร์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจที่จะไปซื้อของที่โรบินสันสำหรับในช่วงบ่ายของวันนี้ตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะแต่ว่าวันนี้โอ้โห อุตุนิยมวิทยานะคะแจ้งว่า ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะสำหรับฝนฟ้านะคะที่ ตกลงมานะคะ ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่ง อย่างนะคะที่จะต้องระมัดระวังสำหรับทุกๆท่านในช่วงนี้นะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก จนถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ อุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนนะคะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะที่พัดปกคลุมนะคะก็ทำให้ในส่วนของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันซึ่งจังหวัดสุรินทร์ของเราก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะคะมีหลายพื้นที่เลยค่ะที่มีฝนตกหนักลงมาตั้งแต่เมื่อวานนี้โดยเฉพาะที่เขตอำเภอศรีขอรภูมิก็มีน้ำท่วมขังนะคะ พี่น้องเกษตรกรก็หว่านข้าวเอาไว้หลายๆพื้นที่ข้าวขึ้นแล้วก็ก็ดีใจนะคะ เพราะว่ามีน้ำเข้าไปหล่อเลี้ยงต้นกล้าหรือว่าต้นข้าวนั่นเองแต่ว่าบางพื้นที่ที่เพิ่งหว่านไปวันนี้โอ้โหบางทีแบบ ทำยังไงได้เนาะเรื่องของฝนฟ้าเนี่ย ก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะก็เป็นกำลังใจสำหรับพี่น้องเกษตรกร ทุกๆพื้นที่หรือว่าทุกๆท่านเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ต้องเปิดไฟหน้าแล้วนะคะเนื่องจากว่า ฝนเนี่ยตกหนักลงมา ในช่วงนี้ ก็อยากย้ำเตือนทุกท่านขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ โอ้ หนักจริงๆค่ะ ช่วงนี้เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะบางพื้นที่หว่านข้าวไปที่เรียบร้อยสำหรับพี่น้องเกษตรกร บางท่านนี่ก็อาจจะยังไม่ได้หว่านนะคะ ที่พื้นที่หน้าโรงเรียนสิรินธร ฝนนี่ตกหนักเลยนะคะ อืม สังเกตดูได้นะคะ จากน้ำข้างๆนะคะ ที่มันท่วมขังอะนะคะ ฝนตกหนักมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงเนี่ยก็บางพื้นที่อาจจะท่วมขังเลยก็ว่าได้สำหรับในตัวเมืองสุรินทร์บางจุดนะคะ ลมก็ค่อนข้างแรงด้วย มาถึงสี่แยกตรง วี อาร์ กู้ชีพนะคะ ตรงนี้เขามีการทำถนนอยู่ เราต้องเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะทะลุออกไปทาง ทางวัดไตรนะคะ มีหลายจุดนะคะที่ ทำในเรื่องของระบบการก่อสร้างอยู่นะคะ ยังไงก็ใช้รถด้วยความระมัดระวังค่ะ ว้าว เสียงฟ้าก็ร้องคำรามนะคะ ก็หนักมาก ผ่านวัดไตรแล้วนะคะ ทางลัดอีกหนึ่งทาง อืม ที่ทะลุออกมาใครที่จะไปอำเภอศรีขอรภูมิเนี่ย มาทางนี้ก็ได้เลยนะคะ โอ้ หนักมาก โอ้ โหข้างหน้าพ่อค้าแม่ค้านะคะกำลังเก็บของอยู่ เนี่ยน่าเห็นใจก็แบบนี้เนาะบางที บ้านเราอะพี่น้องเราอะหาเช้ากินค่ำอะนะคะเหมือนเรานี่แหละ ขายของอยู่ฝนก็มาตกแบบนี้ก็อูน่าเห็นใจเขาเหมือนกันนะคะพี่ๆเขาขายทุเรียน นี่ลูกตาลนะคะข้าง ตอนนี้เราถึงแยกโรบินสันสุรินทร์แล้วนะคะนี่คือสี่แยกใหญ่ขวามือนี่ก็จะไป โรบินสันและไซสุรินทร์นะคะ สี่แยกนี้ก็เป็นสี่แยกหนึ่งที่แบบต้องระมัดระวังด้วย ถึงแล้ว เอาก็หาที่จอดก่อน มีไหมเอ่ย อ๋อเจอละ